รายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเป็นรายการเพื่อเสริมสร้างความรู้ทางเลือกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สวัสดีครับผมหอยพิศักษนะครับพบกันในรายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดตอนที่112สงสงครามชิงเมืองถวายจากเอกสารพม่า คุณผู้ชมครับผมมีช่อง YouTube หอยอภิษักออฟฟิ i ชียลเฟซบุ๊กแฟนเพจหอยอภิษัก Fanspace มีรุ่นเกา่าเล่าเกรดเวอร์ชั่นพอดแคสต์ด้วยเป็นเทปเก่าๆ50กว่าตอนนะครับมีรุ่นเกา่าเล่าเกรดเวอร์ชั่นบทความอ่านด้ฟรีในแอปท e a ตและล่าสุด TikTok มาแล้วหอยอภิษักออฟฟิ i ชียลไปติดตามกันได้นะครับผมคุณผู้ชม EP นี้ผมยังคงใช้เอกสารอ้างอิงของพมา่าคือมหาราชวงศ์พงศาวดารพมา่า ผมไม่ได้บอกว่าเอกสารพาม่าถูกต้องที่สุดหรือว่าเอกสารไทยผิดนะครับไม่ใช่นะครับแต่เรารับรู้เนื้อหาจากเอกสารไทยกันมาเยอะแล้วตั้งแต่สมัยเรียนอยากให้ลองฟังความฝั่งพามา่าให้เห็นมุมมองของเขากันบ้างนะครับว่าเขาบันทึกเรื่องนี้ไว้อย่างไรและการออกเสียงชื่อยศชื่อตำแหน่งชื่อบุคคลทั้งหมดผมอ้างอิงตามมหาราชวงศ์ทั้งหมดเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยหัวข้อแรกความเดิมตอนที่แล้ว ใน EP พี1 1สงคราม9ทัพพุทธศักราช2328ตรงกับสมัยรัชกาลที่1ของเรานะครับพระเจ้าปะดุงแห่งกรุงอังวะยกทัพใหญ่มา9ทัพแยกกันมาทั้งหมด5เส้นทางเพื่อมุ่งหน้ามาตีกรุงรัตนโกสินทร์ของเราแต่ว่าต้องพ่ายแพ้กลับไปอย่างสมบูรณ์แบบเพราะว่าฝ่ายตัวเองขาดสเสบียงอย่างหนัก เจอความสุดยอดของการข่าวของเราและเจอความสุดยอดของกลยุทธ์ของเราใครยังไม่ได้ดู EP 110 111ขอให้รีบกลับไปดูเลยเพราะว่าเนื้อหามันต่อเนื่องกันจากนั้นในปีรุ่งขึ้นพุทธศักราช3 2 9พระเจ้าประดุงทรงแก้ปัญหาเรื่องเสบียงได้แล้วและยกมารบกับกรุงเทพของเราอีกครั้งซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เรารู้จักกันในชื่อของสงครามท่าดินแดง หัวข้อต่อไปสงครามท่าดินแดงมหาราชวงศ์พงศาวดาพรพมาร่าบันทึกไว้นะครับว่าณวันพฤหัสบดีขึ้น15ข้ามเดือน10จุลศักราช1148พุทธศักราช2329พระเจ้าประดุงทรงจัดทัพนะครับมีไพร่าราบทั้งหมด55,000มอบอายาสิทธิ์ให้กับ มางยีนันทะจอถิงให้เป็นแม่ทัพใหญ่แล้วสั่งให้ยกไปประชุมทัพที่มอตมะเพื่อมุ่งหน้าเข้าตีกรุงเทพของเราต่อไปมังยีนันทะจอถิงเคลื่อนทัพถึงมอตมะก่อนจะยกข้ามไปตั้งทัพที่อะลันแดมหาราชวงเรียกว่าอะลันแดซึ่งผมเข้าใจว่าเขาน่าจะหมายถึงท่าดินแดงที่ปัจจุบันอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็เกณฑ์นะครับให้เมืองยะไข่สเมืองเนี่ยขนสเสบียงอาหารไปเก็บรักษาไว้ที่อารันแดเป็นจำนวนมากคุณผู้ชมมหาราชวงศ์บอกตอบไปว่าในเวลานั้นมีชาวกะเหรี่ยงสังะบุรีส่งหนังสือไปกราบทูลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งของเราว่าพมา่าอังวะมีการขนสเสบียงมาสะสมไว้ที่อารันแดเป็นจานวนมากคาดว่ามาเพื่อจะเตรียมทาศึกกับกรุงเทพโดยเฉพาะนะครับ พรองค์ท่านจึงทรงรับสั่งให้พระยาพิสุโลกมหาราชวงศ์เรียกว่าพระยาพิสุโลกซึ่งก็น่าจะหมายถึงสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหานาทซึ่งเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือว่าวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงให้เป็นไม่ทับคุมไพร่พลช้างม้าอาวุธจำนวนมากเพื่อย,ยกไปรับศึกพม่าอังวะนะครับพอไปถึงอลัาแรหรือว่าน่าจะเป็นท่าดินแดงเนี่ย ทัพของกรมพระราชวังบวรก็เข้าตีค่าใหญ่ของพม่าอังวะซึ่งมันเป็นเซอร์ไพรส์แอตแทคุณผู้ชมมาแบบไม่ให้ทันตั้งตัวทางด้านแม่ทัพของอังวะคือมางยีนันทจอถิงตอนนั้นกำลังง่วนกับการสั่งทหารให้ขนสเสบียงอยู่ไม่ทันระวังตัวคุณผู้ชมก็เลยโดนตีแตกพ่ายไปอย่างรวดเร็วนะครับเรื่องสงครามท่าดินแดงที่บันทึกไว้ในมหาราชวงศนะ์เนี่ยคุณผู้ชมเขาเขียนไว้แค่นี้เลยสั้นๆน,นะครับสั้นมากๆ ให้สังเกตเลยว่าครั้งไหนที่เขาเป็นฝ่ายแพ้เขาจะเขียนไว้แค่สั้นๆแต่ครั้งไหนที่เขาชนะโอ้โหจัดเต็มรายละเอียดมาเพียบนะครับวิจิตพิสดารสุดๆอันนี้เป็นข้อสังเกตคุณผู้ชมหัวข้อต่อไปอังวะตีชิงเมืองถวายเหตุการณ์ในครั้งนี้คุณผู้ชม เป็นเหตุการณ์สําคัญอีกครั้งหนึ่งในสมัยราชการที่1ของเราทับกรุงเทพของเรามีการยกไปตีทวายทั้งหมด2ครั้งนะครับครั้งแรกพุทธศักราช2,331ครั้งนั้นยังตีไม่สําเร็จแล้วต่อมาเจ้าเมืองทวายกับเจ้าเมืองมตมะเนี่ยเขามีเรื่องบาดหมางกันขึ้น ทำให้เจ้าเมืองทวายหนีมาเข้ากับฝ่ายกรุงเทพของเราจากนั้นทัพของเราก็ยกไปตีทวายอีกครั้งในพุทธศักราช2 3 3 5และครั้งนี้ตีได้สำเร็จนะครับแต่ในขณะเดียวกันทางพมา่าอังวะเขาก็จับเ,เป็นบิดาของเจ้าเมืองทวายเอาไว้เป็นตัวประกันวงเล็บว่าน่าจะจับไปพร้อมกับครอบครัวด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นกลับมาที่ มหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าของเราต่อนะครับซึ่งเขาบันทึกโดยเล่าย้อนกลับไปหน่อยหนึ่งนะครับว่าในเดือน4จุลศักราช1153พุทธศักราช2334อันนี้เล่าย้อนไปหน่อยหนึ่งเนมโยจอถิง ซึ่งเป็นเจ้าเมืองทวายกับมางละจีสูเจ้าเมืองมตมะมีเรื่องวิวาทกันขึ้นเนมโยนันทะจอถิงเจ้าเมืองทวายจึงหันไปเข้ากับอายุทยามหาราชวงศ์ใช้คำว่าหันไปเข้ากับอยุทยานะครับเพราะว่าเขายังเรียกรัตนโกสินของเราว่าอายุทยาเหมือนเดิมก็คงจะมองว่าเราเป็นคนกลุ่มเดิมที่ย้ายมาตั้งบ้านเมืองใหม่นะครับพอพระเจ้าประดุงทรงทราบเรื่อง ก็ทรงจัดทัพโดยมีไพร่าราบ10,000เป็นทัพหน้ายกไปเมืองทวายก่อนนะครับเรื่องจำนวนไพร่พลที่ระบุไว้ในมหาราชวงศ์เนี่ยคุณผู้ชมให้สังเกตเลยว่าเวลาที่เขาเอ่ยถึงพลพักในทัพตัวเองเนี่ยเขาจะระบุเลขไพร่พลไว้น,น้อยๆเขียมๆหน่อยแต่ถ้าเป็นไพร่พลของฝ่ายตรงข้ามเขาจะระบุไวเ้เยอะๆเวอ่เวอร์ๆหน่อยนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึง่งคุณผู้ชมอ่ะยังไม่พอครับ พระเจ้าปดุงทรงแต่งตั้งให้พระโอรสซึ่งเป็นพระหมหาอุปราชยกไปตีถวายเพิ่มอีกกองทัพหนึ่งนะครับโดยให้ยกเป็นทัพเรือออกจากอังวะในเดือน7ขึ้น5ค่ำจุลศักราช1154พุทธศักราช2335นะครับในครั้งนี้พระมหาอุปราชของอังวะทรงเอาตัวบิดาของเจ้าเมืองถวายที่จับไว้เป็นตัวประกันมาก่อนเนี่ยเอาออกมาประหารเสียทั้งโคด มหาราชวงศ์ใช้คำว่าประหารเสียทั้งโคตรเลยนะครับเพื่อเอาเลิกเอาชัยคุณผู้ชมแล้วในวันแรม9ก้าค่าเดือน7จุลศักราช1154พุทธศักราช2335ทัพของพระมหาอุปราชเคลื่อนไปตั้งค่ายอยู่ทางฝั่งตะวันตกของเมืองออรางกูลหรือว่าย่างกุ้งทางด้าน สแม่ทัพพมา่าอังวะที่เคลื่อนมาก่อนไปนทับหน้าลูกม,มาก่อนเนี่ยปรึกษากันแล้วรีบยกเข้าตีเมืองทวายโดยพละการใช้คำว่าโดยพละการได้เลยอ่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าสองแม่ทัพพมา่าโดนแม่ทัพของฝ่ายกรุงเทพของเราในเมืองทวายเนี่ยโต้ตอบเข้าให้คุณผู้ชมนายทหารอังวะโดนกระสุนตายในที่รบไปสองนะครับตายไปสนาย ทำให้ทับหน้าของอังวะเสียกระบวนคุณผู้ชมต้องแตกพ่ายถอยกลับไปตั้งหลักที่มอตมะเหมือนเดิมนะครับทีนี้แม่ทัพใหญ่ของอังวะที่มอตมะเนี่ยมีใบบอกไปกราบทูลรายงานต่อพระมหาอุปราชอังวะที่อยู่ที่เมืองย่างกุ้งตอนเนี้พร้อมกับบอกว่าตอนนี้กําลังจะเข้าหน้าฝนแล้ว ถ้ายังคงทำศึกต่อไปก็จะลำบากต่อการเดินทัพจึงจะขอพักทัพที่มอตมะเพื่อรอให้พ้นหน้าฝนไปซะก่อนแล้วถึงจะยกไปตีกรุงเทพมาถวายให้จงได้คุณผู้ชมพระมหาอุปราชอังวะทรงตอบว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชมทรงมีท้องตราตอบกลับมาว่าที่พระเจ้าประดุงทรงใช้ให้เรากับท่านยกทัพมาเนี่ย เพราะทรงเห็นว่าเจ้าเมืองทวายหันไปเข้ากับกรุงเทพถ้าทิ้งไว้ไม่ปราบปรามบรรดาหัวเมืองมอนทั้งหลายคงจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างแล้วหันไปเข้ากับกรุงเทพกันทั้งหมดทีนี้อังวะก็แย่นะครับดังนั้นไม่ว่าจะยังไงก็ตามต้องยกทัพไปตีภายในปีนี้ให้จงได้ยังไม่พอ คุณผู้ชมพระมหาอุปราชอังวะยังรับสั่งให้ประหารชีวิตนายทหารทั้ง5คนที่รอดตายกลับมาจากทวายซิียด้วยเลยนะครับโดนเลยจากนั้นพระมหาอุปราชอังวะก็ทรงจัดทัพเพิ่มอีกหลายทัพเพื่อเร่งยกไปตีทวายทั้งทางบกและทางเรือคุณผู้ชมหัวข้อต่อไปการประทะเดือดที่ทวายตัดกลับมาที่ฝ่ายกรุงเทพของเราคุณผู้ชม มหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าบันทึกไว้ว่า oh <boy. S 1> พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรับสั่งให้แม่ทัพในกองเนี่ยคุมทหารเตรียมไปรับมือพม่าอังวะโดยให้ตั้งค่ายในจุดต่างๆรอบๆเมืองทวายเลยนะครับพร้อมกับรับสั่งให้ทหารเร่งซ่อมแซมค่ายคูประตูหอรบรอบเมืองทวายให้หมดพร้อมเอาทหารขึ้นรักษาเชิงเทินไว้พร้อมสับเลยส่วนทั้งน้ําก็ทรงจัดให้ทั้งทหารไทยทหารมอ ลงเรือไปคอยรักษาการทางทะเลไว้ให้พร้อมให้หมดนะครับตัดกลับไปที่ฝ่ายอังวะคุณผู้ชมแม่ทัพเรืออังวะที่ยกล่วงหน้ามาก่อนเนี่ยมาถึงหน้าน้ําของเมืองทวายละตอนเนี้แต่พอกําลังจะหันหัวเรือเข้าเมืองทวายเท่านั้นก็โดนปืนใหญ่ปืนเล็กของฝ่ายกรุงเทพยิงสกัดไว้อย่างแน่นหนา แต่ฝ่ายอังวะก็สามารถยิงตอบโต้โดนเรือของฝ่ายกรุงเทพจมไปหลายลำนะครับจนในที่สุดทัพเรือของฝ่ายกรุงเทพของเราก็แตกพ่ายไปทัพเรือของอังวะย้ายไปตั้งมั่นอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของทวายแล้วนะครับตอนนี้ส่วนทัพบ,บกของอังวะที่เคลื่อนมาพอมาถึงเนี่ยก็ตั้งค่ายอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ําเมืองทวายแล้วก็เกิดการประทะกันอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมฝ่ายกรุงเทพของเราจัดให้พระยาการจนบุรีเป็นแม่ทัพ ยกเข้าตีค่ายอังวะนะครับทางอังวะก็เอาปืนใหญ่น้อยยิงตอบโต้จนกองทัพของกรุงเทพทัพเนี้ยต้องแตกถอยไปจากนั้นอังวะก็เข้าตีค่ายของพระยาเจียงของฝ่ายเรานะครับจนแตกไปอีกเช่นกัน อังวะเข้าเก็บอาวุธได้จำนวนมากก่อนจะเข้าตีทัพของพระยาเดชโชที่มีทัพย่อยอยู่30ทัพเศษนะครับมหาราชวงศ์บอกว่าณจุดนี้ทัพของพระยาเดชโชทนฝีมือฐานอังวะไม่ได้ก็แตกถอยไปอีกคุณผู้ชมเท่ากับว่าตอนนี้กองกําลังของอังวะสามารถขยับเข้ามาตั้งค่ายทางทิศตะวันตกและทิศเหนือของเมืองทวายได้แล้วนะครับทางด้านทัพเรือของอังวะที่ยกมาเนี่ย พอมาถึงทวายก็โดนทหารกรุงเทพสาดยิงด้วยปืนใหญ่น้อยอย่างหนักนะครับทีนี้พออังวะทับเรือเข้าเมืองไม่ได้ก็ถอยเรือรบไปทางใต้ของทวายแล้วจัดทหารยกมาตีฝ่ายเราทางบกบ้างแต่ทหารกองนี้สู้ทหารของฝ่ายกรุงเทพเราไม่ได้ก็ต้องถอยกลับออกมาผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบอยู่นะครับพออีก 2- 3สาวันต่อมาคุณผู้ชม อังวะจัดทหารถือปืนยกเข้าตีทัพของกรุงเทพพระยาการจเนบุรียกพลออกมาสู้แต่ทนฝีมืออังวะไม่ได้ก็แตกถอยไปอีกครั้งหนึ่งมหาราชวงศ์บอกว่าพอถึงเดือนอ้ายแรม13คำ่ำมีคนในกำแพงเมืองถวาย3คนคืองะบะคุณงะบะจันและงะบะละ3คนกับพวกอีก7นะครับลักลอบส่งหนังสือรับมาถึงแม่ทัพอังวะมีใจความว่า ขอให้แม่ทัพอังวะเนี่ยเตรียมกำลังให้พร้อมแล้วยกธงสัญญาณที่เกาะลูจาจุนในวัน14ข้ามค่เดือนนี้และพวกตัวเองในเมืองทวายเนี่ยจะจุดไฟเผาเมืองทวายจากข้างในเปิดประตูต้อนรับทัพอังวะให้เข้าไปในเมืองอย่างง่ายดายแสดงว่าในเมืองทวายตอนนี้มีความกระด้างกระเดืองอยู่นะครับคุณผู้ชมแม่ทัพอังวะได้เห็นดังนั้นก็สั่งให้จัดทหารเตรียมไว้ทุกประการแต่พอถึงวันนัดนะครับ แม่ทัพอังวะสั่งทหารให้ยกธงสัญญาณไว้ตั้งแต่หัวค่ํารอจนถึงย่ารุ่งแล้วก็ยังไม่เห็นมีไฟไหม้ในเมืองทวายสักทีนะครับคั้นพอถึงช่วงสายๆของวันนั้นพอน้ําขึ้นเนี่ยเห็นมีแพรหยวกลอยมาและบนแพรนั้นมีศพของงะบะคุณงะบะจันและงะบะละสามคนกับพวกอีก7รวมสิศพนะฮะมาบนแพหยวกเลยปักจดหมายน้อยมาด้วย หนึ่งฉบับโดยในจดหมายนั้นเป็นจดหมายของฝ่ายกรุงเทพของเราเขียนไว้ใจความว่ามหาราชวงศ์ใช้คํานี้นะครับไส้ศึกของเมืองที่นัดกันว่าจะเผาถวายเนี่ยพวกกูจับได้หมดแล้วกูจึงฆ่าแล้วเอาใส่แพรลอยน้ํามาถ้ามึงอยากจะดูก็เชิญตามสบายนะครับอันนี้เป็นจดหมายเยาะเยะ้ยว่างั้นนะครับเป็นอันว่าอุบายเผาเมืองและเปิดประตูรับในครั้งนี้ก็ไม่เป็นผลเพราะว่าโดนทางกรุงเทพจับได้ซะก่อนคุณผู้ชม พอถึงเดือน12ทหารอังวะตั้งหอรบสูงใหญ่เข็นปืนใหญ่ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วจ่อยิงระดมยิงเมืองทวายทําให้กองทัพกรุงเทพของเราเนี่ยได้รับความลำบากเป็นอันมากตัดกลับไปที่สถานการณ์ในเมืองทวายนะครับคุณผู้ชมมหาราชวงศ์บอกไว้ว่าตอนนั้นฝ่ายกรุงเทพของเรามีการประชุมเพื่อประเมินสถานการณ์ซึ่งที่ประชุมเห็นพ้องตรงกันนะครับว่าการที่พระมหาอุปราชอังวะยกทัพมาในครั้งนี้ดูท่าทีแล้ว ถ้ายัางตีทวายไม่ได้ก็คงจะไม่ยอมยกกลับเป็นแน่คาดว่าต่อไปอังวะน่าจะมีการเสริมกำลังเข้ามาอีกเรื่อยๆไม่ขาดสายข้างฝ่ายขุนนางผู้ใหญ่ของเมืองทวายก็แอบประชุมลับกันคุณผู้ชมแล้วมีหนังสือลับนะฮะให้งะเชยะ ให้งะเชยะเป็นคนถือไปหาทางอังวะนะครับงะเชยะก็เอาหนังสือติดตัวแล้วว่ายน้ําข้ามฟากไปหาแม่ทัพอังวะในค่ายใจความในหนังสือบอกว่าให้ทัพอังวะเข้าตีเมืองอีกครั้งในคืนนี้นะครับนัดให้ทางอังวะเข้าตีทวายอีกครั้งในคืนนี้พวกตนเนี่ยจะรวมกําลังกันตีจากข้างในนะครับแล้วทางอังวะก็จะสามารถเข้าเมืองทวายได้โดยง่ายนี่มีการนัดอีกแล้วเห็นไหม ทางแม่ทัพอังวะเมื่อได้ทราบความในหนังสือก็จัดนะฮะจัดเตรียมกําลังทหารไว้และกําชับทุกคนในกองทัพเลยว่าคืนนี้จะยกเข้าตีทวายถ้าใครฝ่าฝืนจะต้องถูกลงโทษตามอาญาศึกอย่างเด็ดขาด ครั้นมาถึงช่วงค่ำของวันแรมหนึ่งค่ำเดือนยี่ซึ่งเป็นวันนัดหมายเนี่ยทหารอังวะก็โห่ร้องเอาปืนใหญ่น้อยระดมยิงเข้าใส่เมืองทวายบ้างก็ปีนกำแพงเมืองทวายอย่างสุดกำลังนะครับส่วนชาวเมืองทวายข้างในเนี่ยก็ใช้ปืนยิงใช้ดาบฟันทหารของทางกรุงเทพของเราแล้วพากันเปิดประตูเมืองรับทัพของอังวะนะครับสรุปว่าในคืนนั้นเองคุณผู้ชม กองทัพอังวะก็สามารถเข้าเมืองทวายได้ได้วยความช่วยเหลือของชาวทวายส่วนหนึ่งที่ต้องการปลดแอกจากอำนาจของกรุงรัตนโกสินทร์ของเรานะครับแล้วพระมหาอุปราชอังวะก็ใช้เวลาจัดการความเรียบร้อยในถวายนะครับก่อนจะยกกลับอังวะในวันแรม8ดข้ามเดือนยี่จุลศักราช1 1 5หรหรือว่าพุทธศักราช2335สรุปสุดท้าย จากผลลัพธ์ของสงครามในครั้งนี้ก็ทำให้ทวายและมาริดกลับไปอยู่ภายใต้การปกครองของทางอังวะอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมเอาละนั่นคือทั้งหมดของ EP นี้เอกสารอ้างอิงครับมีเพียงหนึ่งเดียวและสำคัญอย่างยิ่งมหาราชวงศ์พงศาวดารพามา่าแปลโดยนายต่อหรือว่ามองต่อเป็นชาวพามา่านะครับผมสำนักพิมพ์ไทยคุณิตี้บุ๊กส์ผมแปะลิงก์สำหรับซื้อเล่มนี้ไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปนี้พบกันใหม่ EP พีหน้าสวัสดีครับ